สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีผู้ติดตามแฟนเพจอาร์ทธนกรหมอลำใจเกินร้อย เกมซ้ำวันหยุด มาเป็นไข้ใส่มื้อวันหยุด เลยบ่ได้ไปไสเลยได้นอนโซะนะครับ ที่แรกว่าสิออกจากกรุงเทพประมาณช่วงเที่ยงบ่าย ปรากฏว่าไข้ขึ้นตัวร้อนแรง ก็เลยบืนลูกอาบน้ำ ว่าสิบืนไปให้มันฮอดบ้าน แล้วก็จั่งสิไปหาหมอ สามร้อยแปดสิบสามกิโล ห้าชั่วโมงครึ่งนะครับ ค่อยไปเอา แม่นมโจงได้หยังกินแล้วจ้า แนวไออันบ่ ไอยนบ่ เป็นแนวทอดบ่ มื้อนี้วันหยุดมาเสียดายคักแท้ แทนที่สิได้ใช้วันหยุดดีดี จั่งใดจั่งมาปัว ได้ไปปัวเอาเจ้าของ แต่ก็สู้เหมือนเดิมนะครับ ค่อยไปเอา ตอนนี้เราแวะ ปอตอทอกินข้าว ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวว่างหั้นกินก็บ่ได้ กินได้แต่น้ำซุป ซดน้ำร้อนร้อนแล้วจั่งมีแรง โอเคพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่นมแหน่เด้อ ไปแล้ว